สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูหลอดไฟ 12 โวลต์ 18 วัตต์ครับ ใช้กับแบตรถยนต์แบตมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ นี่ครับ 12 โวลต์ 18 วัตต์ นี่เขามีขอนะครับ แขวนหน้ารถได้หรือแขวนตรงไหนได้ครับ ผมแขวนตามเสา ข้างในเป็นชิปรุ่นใหม่นะครับ 18 LED รุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับแบตมอเตอร์ไซค์ให้ดูครับ แบตมอเตอร์ไซค์นะครับ ได้เลยนะครับ และอันบนคือแบตรถยนต์นะครับ สะดวกนะครับ สว่างนะครับเนี่ย เหมาะสำหรับพกพานะครับผม แบตรถยนต์เก่าได้ แบตมอเตอร์ไซค์ได้ งานโซลาร์เซลล์ได้นะครับ สว่างนะครับ โอเคครับ